สวัสดีผู้จัดการครับ เพลงนี้ตั้งใจร้อง ให้กับอาจารย์เป้าสายันนะครับ
ความรู้มีเพียงแค่ชั้นป.4 แต่หนุ่มสุพรรณคนนี้ได้ขึ้นเวทีซุปเปอร์สตาร์ ฟ้าดินปรบมือพอได้ยินชื่อสายันสัญญา จากเด็กบ้านนอกคอกนา
ปรบมือดังๆครับน้องตาม
มาเป็นราชาลูกทุ่ง บางกอกงานกรุงบางทุ่งแดนไกล ฝากเพลงไปคอยรักจำในทุกซอกใจและอาตาล มนตราคอยส่งความรักแรงใจมา ขอบคุณครับ ความฝันเรื่องงาม ความทุ่งพรึพงลงมา พร้อมกันมา รักน้อยน้อย แต่ขอให้นาน ปล่อยความรักไป ถ้อยคำหวานที่แฟนรอคอยสายันจึงไม่ลอยมา ตลอดเวลาที่ยัง ลอยขอบคุณครับ ที่เอื้อนยังคอย โลกยังคอยจดจำสัญญา ขอบคุณครับ ความรู้มีเพียงแค่ชั้นป.4 แต่หนุ่มสุพรรณคนนี้ ยังขึ้นเวทีซุปเปอร์สตาร์ รอยหน้าตำนาน จะเล่าขานทุกความเป็นมา บรรเลง เพลงฟ้า สายันสัญญาขวัญใจคนเดิม สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ ช่วงนี้ขออนุญาตนะครับเก็บความสุขแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวช่วยร้องนะครับ รักน้อยน้อยแต่ขอให้นาน บ่อยครั้ง ถ้อยคำหวานที่แดนรอ สายันจึงไปลับฟ้า ตลอดเวลาเมื่อยามเลือดลอย ปีเลื่อนเดือนคลอย โลกยังคอยจดจำสัญญา ความทุกข์มีเพียงแค่ชั้นป.4 แต่หนุ่มสุพรรณคนนี้ยังยืนเวทีซุปเปอร์สตาร์ รอยหน้าพังงา จะเล่าขานทุกวันเวลา ยังเพลงทุกคืนทุกวันสายันสัญญาขวัญใจคนเดิม มีเพลงมอบใจศรัทธา สายันสัญญา ขวัญใจ คนเดิม ขอบคุณมากครับ
นันไมค์ทองคำครับ
ครับผม
ชื่อเพลงอะไรนะ
นักเพลงคนใช่ขวัญใจ
ขวัญใจคนเดิม
คนเดิมครับ
ตั้งใจจะร้องให้กับอาจารย์เป้าสายันด้วยนะครับยังไงแล้วนะครับทุกคนมีโอกาสที่เป็นสุดยอดของคนเพลงนะครับน้องก็เช่นเดียวกันนะครับก็อย่าทิ้งความฝันกันแล้วกันแต่ตอนนี้น้องกูหายไปไหนวะ อ๋ออยู่ข้างใน
อยู่ครับอยู่
ครับผม ตอนนี้ก็ถือว่าให้โอกาสแม่แม่พี่ๆที่และก็นักเต้น
ครับ
ได้พักผ่อนกับแป๊บหนึ่ง
ครับ
นะครับเดี๋ยวมาฟังเพลงจากน้องแล้วก็เดี๋ยวมาสนุกกับน้องแล้วก็สนุก
ครับผมจะเป็นช้ากับเดินสักหน่อยแล้วกันครับ
อ้าวได้ครับผม ผมเป็นนักร้องที่ขาใหญ่มากช่วงนี้
ขอบคุณครับ
เขาลุยคนเดียวไงพ่อแม่พี่น้องไม่มีใคร
ก็เวลาเดินผ่านชีวิต แต่ฉันไม่เคยคิด รักใคร จนวันที่เธอมาเจอกับฉัน พบมันนานนานจน คนรู้ใจ สุขที่มีเธอข้างกาย แดดร้อนฝนแรงลมหนาวแค่ไหนก็มีกัน คือคำตอบของชีวิตฉัน ฉันมีเธอหนึ่งคน มีพอแล้วทุกอย่างที่ฝัน ชีวิตเดินดินยังมีเธอรักกันแค่นี้ คุ้มแล้วที่ เกิดมา ตั้งแต่มีแล้วมีเธอตรงนี้ ขอบคุณครับ หมดแล้วความเหงา และแววตา ขอบคุณครับ หากฉันเป็นคนที่ใจเธอตามหา อยู่ด้วยกัน อย่างนี้ทุกวันได้ ไหม สุขที่มีเธอข้างกาย แดดร้อนฝนแรงลมหนาวแค่ไหนก็มีกัน
วันนี้เป็นของทุกคนแล้ว
ขอให้คำจากใจ ให้ฟัง เธอคือคำตอบของชีวิตฉัน ขอบคุณครับ สุขที่มีเธอข้างกาย แดดร้อนฝนแรงลมหนาวแค่ไหนก็มีกัน อาทุกคน ที่กัน ชีวิตเกินมียังมีแค่รักกันแค่นี้ ผมและที่เกิดมา
แค่มีกำลังใจแบบนี้ ในที่เกิดมาครับปรบมือดังๆให้กับกำลังใจตรงนี้ เพื่อให้กับผู้ชายคนนี้ครับผม ออกมาร้องเพลงได้เพลงเดียวแล้วเพชรร่วงกับหมดตัวนี่เลย จะไปทำอะไร จะไปทำอะไร เดินเข้าไปดุมๆว่าจะไปทำอะไรพี่หนิงเขาไม่เอา นี่
ได้นะครับ อะไรนะ อะไรนะ
อะไรนะ คำตอบของชีวิตอ๋อเป็นเพลงของแม่
เดี๋ยวแม่เดี๋ยว ไม่ต้องดูด้วยว่าเขาพีคขนาดไหน
เท่าไหร่ก็เอาไปก่อน
เท่าไหร่ครับ ขอบคุณมากนะครับ แหม จะ เรียกกันไหมครับ เรียกกันไหม ไม่เอาไปเอาพันไปเอากระเป๋าคนมาได้ไหม ขอบคุณมากครับวันนี้ดีใจมากที่มาร่วมงานนะครับคุณพ่อสอนราม สวัสดี
เดี๋ยวนะครับแม่แม่ครับแม่แม่อยู่ข้างล่างครับขึ้นมาข้างบนได้นะขึ้นมาขึ้นมา
ผมไม่ครับ
เร็ว จะเป็นเพลงไวแล้วนะขึ้นมาเต้นกันเร็วขึ้นมาขึ้นมาเร็ว
โอเคครับ
โอเคช่วงนี้อยากจะเต้นหรือยัง ถ้าอยากเต้นเต้นเลยจ้า ฮะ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  ทำบุญร่วมชาติ มาเลยแล้วยาวๆครับช่วงนี้
จากมาเสียงพูดเพียงเด็ดดอกไม้ร่วมกัน แค่ว่าเราสองคนไม่สนใจ ใส่บาตรเดียวกัน จากนี้เราสอง ภาษาที่เราสงสัย รักกันชอบกันไม่ได้ บุญเราไม่มี จะขอบุญต่อ แม้ต้องจากลา ถ้าคืนที่จะลาจาก ขอลาคนดี บอกลาน้องจ้า น้องจ้า ในครั้งนี้ ขอน้องสักทีเป็น ก่อนที่พี่จะจากไป
เชิญครับเชิญครับ
พี่จะมอบอภัยน้องเอ๋ยอย่าได้กังวล พี่จะอุทิศตนโกนหัวลงร้องไห้ไป อโหสิกรรมเถิดนะ ที่พลาดไป คนดีของกันเจ้า อย่าได้ อาวรณ์ ก็เป็นพระ จะมาบิณฑบาตโปรดเจ้า หากลงยาวใส่ข้าวพี่ก็จะให้พร หากที่วันนี้คุณพี่ไม่ถึงมานอน ขอลางอนด้วยอาวรณ์แม่รักซ้อนที่อ่อนใจ พี่ก็เป็นพระ จะมาบิณฑบาตโปรดเจ้า หากลงยาวใส่ข้าวพี่ก็จะให้พร หากที่วันนี้ คุณพี่ไม่ถึงมานอน ขอลางอนด้วยอาวรณ์แม่รักซ้อนที่อ่อนใจ
ในจังหวะหกสาว ถ้าเกิดมาวาสนาน้อยจริง
มีรักแล้วก็มาทำให้ต้องร้องไห้ ยามเย็นๆจะต้องเดินเล่นกับไฟ
ยามเย็นๆฉันต้องเดินเล่นกับควาย
รักไม่ได้ก็ปลอบใจตัวเอง หากหัวใจอาวรณ์ร้อนรนยามนักกันหนาวเหลือทนถ้าพี่นั้นเองใจเป็นดูด้วยความอมชูยามเพลง
ใครเอ็นดูด้วยความชูยามเพลง
หัวใจมันเองอยากเป็นคู่กับเขา รู้หรือเปล่า ข้าปวดร้าวหัวใจใจร้อน รอผ้าห่มจากสาวเพียงทอง รอผ้าห่มจากสาวเพียงทองเห็นใจรักน้องจะไม่รอไปถึงไหน รอให้ลุงคุณสักคนเอาไว้เป็นเพื่อนกันเมื่อยามทุกข์ใจ จงการุณนึกว่าสร้างบุญเอาไว้ จงการุณนึกว่าสร้างบุญเอาไว้นึกว่าเห็นใจคนที่ไร้คู่นอน ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ อ้าวสลับไป ขอบคุณมาว่ารักที่รักแล้วก็มาทิ้งให้ต้องร้องไห้ ยามเย็นๆที่ต้องเดินเล่นกับพานยามเย็นๆที่ต้องเดินเล่นกับพานถ้าอยู่ไม่ได้ก็ปลอบใจตัวเอง ถ้าคุณใจเอาร้องร้องน้ำน้ำน้ำเลยว่าพี่ว่าเอง ใครเป็นดูนึกว่าอกสู้อยากเอง ใครเอ็นดูนึกว่าอกสู้อยากเองหัวใจมันเต้นอยากมีคู่นอน ว่าอากาศหนาวหัวใจเร่ร่อน รอผ้าห่มจากสาวเพียงพอ รอผ้าห่มจากสาวเพียงพอเห็นใจเราใจรอไปอยู่ไหน ผู้หนุ่มผู้สาวเอาไว้เป็นเพื่อนระบมเพื่อยังทุกใจ จงการุณนึกว่าสร้างบุญเอาไว้ จงการุณนึกว่าสร้างบุญเอาไว้นึกว่าเห็นใจคนที่ไร้คู่นอน ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับขอบคุณรางวัลน้ำใจครับกำลังใจหน้าเวทีทุกคนนะครับ อายุมาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาปิบ น้องอายุ30 30ทำไมยังสวย ถึงยังสวยจังน้องเอ๋ยขาวจังขาวดังอมวย ยิ้มยังหวานจะรวยตาป่วยยังมองตาแป๋ว แม่คนอื่นอายุมาแล้ว30อยากแจ๋ว แจ๋วจนหน้า โอ้แม่มะพร้าวเนื้ออ่อนละน้องให้มามาเอาตอน30 พบแม่แก้มสองยิ้ม30ดูสิยังสวย
อายุเท่าไหร่ไม่เกี่ยว แต่คนไหนยังสวยขอเสียงดังๆหน่อยแล้ว
เพราะว่า พูดไทยกันทีว่าแม่คนอื่นอายุมาแล้ว 40อยากแจ๋ว แจ๋วจน โอ้หนุ่มอำเภอเมืองน้องไอ้งามมาตอน30วัดในขึ้นสองยิบ30ดูสิอย่างสวย ขอบคุณมากครับ
ชมพู่ครับผม
เฮ้ เสร็จจากงานนะเมื่อเวลาเย็น ออกคุยและพาเจ้าพี่เดินเล่นลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นไปตามนา แสนสุขใจก็นั่งกดลังไฟควายก็เล่นเล่นยา นั่งผูกเพราะ ลาสีร้องจ้าเมื่อเวลาก็พระ นอนดึกนอนนกเขาคืนคอนก็เมื่อตอนจะค่ำ ลมพัดพัดชมทุ่งทางสาวสาวอาบน้ำอยู่ที่ลำประดง
เข้าไปเข้าไป
นก เรืออย่างเดิมเลี้ยวคล้องดอกรักหน้าก็โต คนโตรักหน้านั้นก็หอยโบ ฝั่งลำประดงสาวยังคงลอยคอ เมืองน้องเท่าสิทองมองสวยชูทอง นั่งกันไทยแล้วเอ๊ะใครยกยอเสียงขอไผ่สีซอฟังเป็นเพลงตะลุง เมื่อ สันมองทำได้นวลเล็กทองมาขี่หลังควายชมทุ่ง ทุ่งสุรุ่งสางและทั้งวันยามรุ่งเย็นจังหวะตะลุงมนลักควายยามเย็น
ได้เวลาทดสอบเสียงแล้วเอาหน่อยเอาหน่อย
เฮ้ เฮ้ เฮ้
เอาอีก
เฮ้
อีกที
เฮ้ เฮ้ เสร็จจากงานนะเวลาเย็นๆ บอกคุยและพาเจ้าพี่เดินเล่นลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นไปตามนา เพียงเรือทองเท่าดวงสีทองมองสวยชูทอง นั่งกันไทยและเอ๊ะใครยกยอเสียงขอไปสีซอฟังเป็นเพลงตลก
ใจ
มองทันได้นวลเนื้อทองมาขี่หลังควายชมทุ่ง ทุ่งสุดทุ่งสารทั้งวัน ยังรุ่งเต้นจังหวะตะลุงหมอลำไว้ในยามเย็นพร้อมกัน เฮ้ ฮ่าฮ่าจิตจางานยังเวลาเย็นเย็น เอาเวลาเจ้าที่เดินเล่นลมพัดเย็นเย็นเดินเล่นไปตามทางนา โอเคครับ อาจารย์เป็นตัวคนงามก็ปล่อยตามแบบวาสนา ถึงพี่ไม่มีปริญญา วันตาน้องหน้าก็เมื่อ ลืมได้ลืมไป ลืมไปแล้วลืมได้ก็เธอ พี่ก็ คนไร้งานแต่ยามต้องน้องบอกว่าโส คนจนหน้ามนต์ก็ว่าเป็น บอกก็มีพี่เล็กเนื้อเย็นใจแต่ตา ชื่นอกชื่นใจ ชื่นใจและผัวใหม่เป็นต้น น้ำแดงโต ก็ยังมีชื่อพี่ทา แล้วคงมีไข่เป็นทอง ไหวไปตั้งลำคลองน้ำนองลอยลงมา ไข่ก็เต็มตัว เต็มตัวละผัวก็ไม่มา หน้าอายและขายหน้าแม่ปูจะเป็นดารา อาสิ้นสุดกันพี่น้องมีละผัวใหม่ไม่นาน ดอกโก็หวานในทางเอื้อนมุนแรง แม่ในใจลง จากหวงจากสองแสง ถูกกินจนสิ้นแรงแสงเลยน้อยนอนปากซอย สิ้นสุดกันพี่น้องมีผัวใหม่ไปนาน ดอกโก็หวานในทางเอื้อนมุนแรง แม่ในใจลง จากหลวงจากสองแสง ถูกกินจนสิ้น แดงแสงเลยน้อยนอนตามซอยโซโซ
โอเคได้ เช็ดมือครับ แม่ชอบเลยจับแขนไว้
ฉันถูกใจและเพราะคนใจร้ายทำลายรักเราเสียจนแหลกราน เพราะความรักที่สุขแสนหวานต้องดับแล้วรานเพราะไม่มาผจญ หมดปัญญาและคนมาผมจนต้องจากหน้ามนเหมือนคนสิ้นใจ หากโทษเขาก็เคยพอมีทำงานทั้งปีหวังมีคู่เธอ แต่อกเอ๋ยต้องกลับช้ำตรงหวังไว้ไม่สมผมมีเงินไม่พอต้องมาใจร้ายและขายตารายคืนไม่แน่ที่คืนผมสะอื้นช้ำจน มือเสนอ ไปเรียนคงเป็นโรงพอคุณพ่อครับผมแย่ คุณแม่ครับผมจน ผมคือคนไม่พอกินรถให้คนไทยลูก กลับมาแล้วเพราะใจยากจนไม่ได้ขออ้อนวอนและขอทานเสียคุณ ไม่เคยของตายผมกิน ต้องดับแดดดินเพราะถูกกินถึงตาย คนไทยก็ยังอยู่ ถ้าให้หน้าดูต้องมีแค่
ขอบคุณที่รักขอบคุณที่เมตตาน้องในวันนี้ครับผม ชูสองมือสูงสูงบอกไปเลยแล้ว ใคร สองมือมา
สิบมือสิบมือสิบเนื้อแรงขึ้นมาเตือนคงจะลงคอย คุณพ่อครับผมแย่ คุณแม่ครับผมจน ถึงเงินผมคือคนไม่พอดิ้นรนให้คนไทยลูกกินกลับมาแล้วเพราะใจยากจนไม่ขออ้อนวอนและขอทานเสียคุณถ้าเป็นเคยคงตายผมกินต้องดับแดดดินเพราะถูกกินถึงตาย คนไทยก็ยังอยู่ถ้าให้หน้าดูต้องมีแค่
ปรบมือดังๆแล้ว
ขอบคุณครั ขอบคุณครับขอบคุณพี่ๆครับแม่ๆทุกคนนะครับที่
ครับ
ร่วมกันในวันนี้ครับ
วันนี้ขอบคุณสุวรรณโปรโมชั่นด้วย
ฮะ
สุวรรณโปรโมชั่น
ส่วนโปรโมชั่นใช่ไหมครับ
แล้วก็พี่แขกด้วย
ครับผมพี่เกดก็วงดนตรีสอนสุพรรณโชว์
โอ้ถูกต้อง ถูกต้องนะ
ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาให้กำลังใจนะครับที่มาร่วมงานในวันนี้ครับ
นู่น
แหมเราไปตั้งนานนะฮะ
แหมแม่ผู้
ขอบคุณ
ผมเพิ่งเดินแหวกคนเข้ามาได้ ยังมีรางวัลเรื่อยๆครับขอบคุณมากๆขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่มีกับน้องชายคนนี้
ขอบคุณครับ
นะครับ เดี๋ยวสำหรับพี่น้องที่ยังต้องการร่วมสนุกครับไม่ต้องรีบกลับเดี๋ยวเราสนุกกันต่อได้ตอนนี้ขอเวลาสักครู่หนึ่งให้กับน้องได้รับรางวัลด้านหน้าเวทีก่อน นะครับ
ขอบคุณครับเดี๋ยววันประมาณนี้ก่อนนะครับขอบคุณทุกคนนะครับกำลังใจแม่ในเวทีขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวไปถ่ายรูปกันนะถ่ายรูปล่างกันนะ
น้องเมย์ครับเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปครับ ลงเลยที่ไหนฮะ
เดี๋ยว
เอาละ ฮะ
เป็นนักร้องที่เดินนักเลงมากเลย
ขอบคุณครับ
ผมไม่ค่อยกล้าแซวอะไรผมมากครับตอนนี้รู้สึกว่า ต้นขาน้องจะใหญ่มากถ้าเกิดครับ
ก็ดีไง ก็ดีไง
อุ้ยทำไมเดินอย่างนั้นนะคุณ
แล้วพี่เสียเลย เดี๋ยวมองเวที
อะไรนะ
มองเวทีอะไรนะ
เขาบอกอย่าว่าน้องที่น้องขาใหญ่ ไอ้ว่าน้องไม่เป็นไรถ้าเกิดน้องไม่ทำอะไรผมเนี่ยผมไม่เป็นไรเลยนะถ้าเกิดอย่าโมโหพี่นะเวลาพี่พูดอะไรถ้าเกิดฟาดมาทีเดียวนี่พี่คอหักเลยนะ ขอบคุณมากครับขอบคุณสำหรับ กำลังใจนะครับ เดี๋ยวให้น้องไปพักผ่อนแล้วก็เดี๋ยวถ่ายรูปไปข้างล่างเนาะอ่ะลาแม่
ขอบคุณครับ
ปรบมือกับน้องนันไมค์ทองคำครับผม โอเค อ้าวไปแล้วผมบอกเขาไปแล้ว